สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ หลังจากตัดกล้วยแล้วเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนั้นนะทีนี้มื้อนี้อีไปปั๊ม กล้วยที่เขาตัดออกมา เพราะว่าเขาจงไว้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้นี่อะไรอย่างก็มันอีไป แย่งอาหารของต้นอื่นๆนะคะ เป็นยังไงกันได้คะสุขสบายกันดีบ่อากาศเป็นยังไงคะ ทางอื่นนะ ทางภาคอื่นเป็นยังไงได้คะนี่ทางหล่มเก่าภูทับเบิกนี่อากาศเย็นๆแล้วก่อนค่ะเนี่ย แต่ก็มีแดดออก พูนค่ะภูทับเบิกเด้อค่ะ ไกลๆเหลียวเห็น ไกลๆอยู่นู่นเด้อ มีแดดออกอากาศ ก็เย็นๆดี สบายลัก อากาศ บ่ค่อยร้อนค่ะเย็นๆเช้าเนี่ย เมื่อวานนี้ หลังจากเขาขุดกล้วยออกจาก ที่ที่เขาเทปูนให้เราก็ต้นกล้วยที่เหลือเราก็ต้องเอามาสับ เอาเฮ็ด แปลงผักค่ะเนี่ยกำลังอีเฮ็ดแปลงผัก สับกำลังเฮ็ดแปลงผักเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อเด้อค่ะ นี่ค่ะต้นผักหอมแล้วก็ต้นมะแข้งค่ะ ได้น้ำได้ กินมะแข้งขมทุกมื้อเลยค่ะเป็นยาบำรุง สะอาดค่ะบ่มีสารพิษ ต้นผักหอม เอาละค่ะไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะอีปั๊มต้นกล้วย ที่เขาเอาเครือออกแล้ว นี่ค่ะ มื้อนั้นเอาคามาปลูกเนาะบอกุหลาบเก่าเนี่ย นี่ก็บ่ตายก่อนละค่ะปลูกทั้งกอเลยนี่บ่ได้เอาดินถมดีเที่ยนะ หดน้ำไปแล้วก็ยุบ นี่ค่ะ นี่ค่ะผ่านอันนี้ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังงามขึ้นมาค่ะนะ กล้วยนี่เราจะสู่เอาไปทิ่มไปทั่วเด้อค่ะเราฟันฟันฟันแล้วก็เอาไว้ใต้ ต้นไม้ต้นอย่างอันนี้คือต้นพริกไทยนะ ต้นพริกไทยกัน เราตัดแต่งต้นไม้แล้วก็เรา ก็บ่ต้องเอากวดไปทิ่มได้หรอกค่ะเอากองไปข้างๆต้นมันนี่นะเนาะให้ไว้เป็นปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวว่างๆเราก็มาขูดหน้าดินเนาะสับหน้าดินมันแล้วก็เอา ใส่ตรงโคนมัน นี่มะยงชิดค่ะ มะยงชิดนี่5 ปี6 ปีแล้วนะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ว่างก็อีสำละข้างหัวข้างส่วนจากหน่อยให้สะอาดสะอาดอย่างหญ้าขึ้นหกแล้วขึ้นเร็วจากหญ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะอีสับเป็นปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยเนาะมันตายภายนะเอิ้นกล้วยตายภาย นี่ก็มาสับหน้าดินเลยค่ะมากลับหน้าดินนี่ เซตไม้เซตไร่มาเฮ็ดแปลงผักไว้เนี่ยค่ะเน่าเริ่มเน่าเริ่มยุบละ นี่เริ่มยุบเริ่มเน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวอีมากลับหน้าดินมื้อนี้มื้อได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่บ้านเบิ่งมังนาวไหมพวก ต้นมังนาวอีปั๊มทิ่มก็เสียดายมันเนาะนะ มันเป็นมักนาวแบบเปลือกหนาเปลือกแข็งบ่มีน้ำนะ ที่เคยเว้าให้ฟังแล้วค่ะคลิปก่อนๆเขาโตะโลกขายไปซื้อกิ่งมะนาวเขาว่าเป็นแป้นพิจิตรแล้วเสร็จแล้วมาแล้วบ่แม่นเป็นมะนาวเปลือกหนาแข็งขนาดแต่กระนวยมันใหญ่กว่านะ ว้า นี่นะ ก็อี ปั๊มทิ่มหลายเที่ยแล้วก็ดีโตนมันฮะมันก็อุตส่าห์เป็นหน่วยก็ล่ะ นี่ค่ะต้นกล้วยแต่อีปั๊ม ลูกชายมาตัดเอากล้วยออกไปละ เพิ่นว่าสิมา ปั๊มก็บ่ได้ปั๊มเดี๋ยวมาจัดการเองค่ะมื้อนี้อยู่บ้าน นี่ค่ะ เมื่อวานนี้มาเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ซำซาค่ะเฮ็ดซำซาซื่อๆมันเปื้อนเวลาย่างออกมานะคะ อิฐบล็อกมันเหลือก็เลยเอามา วางทำความสะอาดข้างบ้านข้างซอง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันตอนฟันเสร็จเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวอีฟันให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้ อือฮึ ก็เด็ด ส่วนหนึ่งเราก็บ่ต้องฟันลงหมดแล้วค่ะ เนี่ย เราสับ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 แล้วเราก็เอาเฮ็ดปุ๋ยของมันเลย เป็นปุ๋ยของ ต้นกล้วยต้นต่อไปเนี่ยต้นต่อไปก็อีมีลูกนะคะ เนี่ยออกปีออกลูก เนี่ยเราก็สับแบบนี้ ให้มันเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้เลย ยืนสับดีกว่านั่งสับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งต่อเด้อค่ะ เสร็จแล้วอะ